ทุกเช้า เวลาอาตมาไป บิณฑบาต ในหมู่บ้าน ก็สังเกตว่า ชาวบ้านที่ใส่บาตรเป็นประจำเนี่ย เรียกว่าแทบทั้งหมดเลย เป็นคนแก่ และแก่เดี๋ยวไม่พอนะป่วยด้วย หรือมิฉะนั้นก็พิการ ส่วนคนหนุ่มคนสาว หรือแม้แต่คนวัยกลางคน ที่ใส่ประจำเนี่ยมีน้อยมาก อันนี้ก็น่าคิดนะ ทำไมคนหนุ่มคนสาวหรือว่า คนที่ยังไม่แก่ หรือว่ายังไม่ป่วยไม่พิการ จึงไม่ค่อยสนใจเรื่องการใส่บาตร แต่เป็นเพราะว่า มีงานมีการมีความรับผิดชอบที่ต้องทำ แต่ก็ คงมีเหตุผลมากกว่านั้น อาจเป็นเพราะว่ายังไม่ได้มีความทุกข์มาก ก็เลย ไม่ค่อยนึกถึงเรื่องการทำบุญเท่าไหร่ ความที่ยังหนุ่มยังสาวยังมีสุขภาพดี ก็คิดถึงสิ่งอื่นมากกว่า เงินทอง การงาน ความสนุกสนาน ความเพลิดเพลิน ก็สนใจเรื่องบุญบ้างนะแต่ว่าก็ไม่ได้จริงจังเท่าไหร่ อาจจะทำบุญในโอกาสสำคัญ วันเกิดหรือว่า ทอดผ้าป่าทอดกฐิน แต่ก็ไม่ได้นึกถึงบุญ หรือการทำบุญอย่าง จริงจังเท่าไหร่ ส่วนคนแก่ ซึ่ง เจ็บป่วยหรือพิการเนี่ย นึกถึงบุญมากนะ ชนิดที่เรียกว่าต้อง นะทำบุญใส่บาตรเป็นประจำ ไม่ใช่เพราะเขามีเวลาเท่านั้นนะแต่เพราะว่า คงเพราะมีความทุกข์ ทุกข์เพราะความแก่ทุกข์เพราะความเจ็บป่วยทุกข์เพราะความพิการก็แล้วแต่ แล้วก็รู้ว่า ไอ้ทุกข์แบบนี้นี่ เงินทอง มันช่วยไม่ได้หรือว่าความสุขสนาน มันก็ไม่ใช่เป็นคำตอบ อาจจะเป็นเพราะมีความทุกข์ใจด้วย ก็เลย หวังพึ่งบุญด้วยการใส่บาตร ที่จริงคนเราเนี่ยนะ ไม่ว่าป่วยหรือไม่ไม่ว่าแก่หรือไม่ไม่ว่าพิการหรือไม่ ควรจะ นึกถึงบุญอยู่เสมอนะ ไม่ใช่มานึกเอาตอนเวลาป่วยหรือเวลาเจอทุกข์เวลาเจอเคราะห์ เสร็จแล้วก็เร่งสะสมบุญเร่งทำบุญเพราะคิดว่า อำนาจบุญอานิสงส์ของบุญจะช่วยทำให้ ให้ความทุกข์ หรือเคราะห์ มัน บรรเทาเบาบางไป และก็ไม่ใช่เฉพาะบุญนะ ธรรมะเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราควรจะ นึกถึงอยู่เสมอ ไม่ใช่เฉพาะในยามทุกข์เท่านั้น บุญเนี่ย มันก็เป็นจะเรียกว่า อานิสงส์ที่เกิดจากธรรม ได้นะเช่น การทำความดีการให้ทานก็เกิดเป็นบุญขึ้นมา แต่คำว่าธรรมะในที่นี้เนี่ยมันมีความหมายกว้างกว่านั้น ไม่ได้มีความหมายเพียงแค่การทำความดีรักษาศีล อันนั้นเรียกว่าจริยธรรม มันยังมีธรรมะในความหมายที่กว้างออกไปคือสัจธรรม ความจริงของชีวิตที่พึงระลึกนึกถึง แม้กระทั่งเวลาพูดถึงความดีหรือจริยธรรมเนี่ย ก็อย่าไปนึกแต่เพียงแค่การ รักษาศีล อันนั้นเป็นการทำความดีด้วยกายด้วยวาจา แต่มันมีการทำความดี ที่ใจ ด้วยนะ เช่นการมีสติมีสมาธิมีความรู้สึกตัว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันที่เราควรจะ ระลึกนึกถึง ไม่ว่าในยามสุขหรือในยามทุกข์ แต่แม้ในยามทุกข์เนี่ยนะ นึกถึงก็ยังดีนะ แต่ส่วนใหญ่เวลาทุกข์เนี่ยอย่างมากก็จะนึกถึงเฉพาะเรื่องบุญนะอยากจะให้บุญมันช่วยกระจัดปัดเป่าความทุกข์ไป แต่ไม่ค่อยได้นึกถึงธรรมเท่าไหร่ อย่างเช่นเวลามีความทุกข์เนี่ยเช่นความเจ็บความป่วยเนี่ยก็นึกถึงเรื่องการทำบุญเพื่อหวังจะให้ ความเจ็บความป่วยมันหายไป ส่วนธรรมะ หรือเดี๋ยวนี้เราเรียกว่าปฏิบัติธรรมเนี่ย การฝึกจิตฝึกใจ เราไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีนะเวลามีความทุกข์แล้วเนี่ยยังดีกว่าหันไปหาสิ่งอื่น หันไปหาเหล้าหันไปหายาเสพติดหันไปหาความบันเทิงที่มันช่วยกลบเกลื่อนความทุกข์ได้เพียงแค่ชั่วขณะ คนจำนวนไม่น้อยเวลามีความทุกข์ก็ ออกไปในแนวนั้นเสียเยอะ เข้าหาเหล้าเข้าหายาเสพติด เข้าหาอบายมุข หรือไม่ก็เที่ยวหรือว่าช้อปปิ้ง เพื่อมันจะได้ลืมความทุกข์ไปชั่วคราวหรือกลบเกลื่อนความทุกข์ไปชั่วขณะ ดีหน่อยก็คือว่าพยายามที่จะแก้ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเช่นเจ็บป่วยก็เยียวยารักษาความเจ็บป่วย หรือว่า ค้าขายมีอุปสรรคการงาน เช่นธุรกิจ มีปัญหาก็ไปพยายามไปแก้กันตรงนั้น ไปแก้ที่ธุรกิจไปแก้ที่การงานหรือบางทีมีปัญหา จากเพื่อนบ้านส่งเสียงดังทิ้งขยะ มาวางไว้หน้าบ้านเราก่อความรำคาญก่อ ชอบ รบกวนนะ อันนี้ก็เป็นความทุกข์ของผู้คน แต่เวลาเจอความทุกข์แบบนี้ คนส่วนใหญ่ก็คิดแต่จะไปแก้ไปจัดการ คนอื่น ไปจัดการกับสิ่งนอกตัว หรืออย่างมากก็ไปจัดการกับ ร่างกายที่มันกำลังเจ็บป่วย อันนี้ก็ดีอยู่นะแต่ว่า จะต้องนึกถึงเรื่องของการ ดูแลรักษาใจด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลรักษาใจ มันก็จะ กลายเป็นการซ้ำเติม เพิ่มความทุกข์ให้กับตัวเอง เช่นป่วยกาย แค่นี้ก็หนักแล้วแถมยังป่วยใจอีกอันนี้เพราะไม่รักษาใจไม่ดูแลใจของตัว หรือว่า งานการมีอุปสรรค งานมีปัญหา แต่ยังปล่อยใจให้เครียดปล่อยใจให้กังวล ก็เรียกเป็นการซ้ำเติม เวลาธุรกิจมีปัญหา ก็ไปคิดจัดการภายนอกตนกระทั่งลืมจัดการที่ใจของตัว เพราะบางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าพอเรา พอเรามีปัญหาแล้วเราปล่อยใจให้มัน เกิดทุกข์แล้วก็ซ้ำเติมความทุกข์ ให้กับตัวเองเท่านั้นนะ ถ้าเราสาวเข้าไปดูจริงๆก็จะพบว่าเหตุแห่งทุกข์ใจเนี่ย มันไม่ได้อยู่นอกตัว มันไม่อยู่ที่การงานมีปัญหามันไม่อยู่ที่ เพื่อนบ้าน มันไม่อยู่ที่ความเจ็บความป่วย แต่จริงๆเป็นเพราะว่าเราวางใจไม่ถูก เป็นเพราะความยึดติดถือมั่นในบางสิ่งบางอย่าง อย่างปัญหาเนี่ย แม้จะมีแต่ไม่ทุกข์ก็ได้นะ ถ้าใจไม่ไปแบกมัน เพียงเพื่อนบ้านจะก่อปัญหายังไง แต่ถ้าเราวางใจถูกใจก็ไม่ทุกข์นะ ส่งเสียงดัง แต่ว่าใจไม่ทุกข์เนี่ยมันทำได้ ทำได้ยังไงนะก็พูดสั้นๆง่ายๆก็คือเอาธรรมะนี่แหละมาใช้ เอาธรรมะในการรักษาใจ ซึ่งมันไม่เพียงแต่จะไม่เพิ่มทุกข์ให้กับตัวเองแล้วมันยังสามารถจะ พาจิตออกจากความทุกข์ได้ด้วย แต่คนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อย มองมาที่ใจของตัว เวลามีปัญหางานการมีปัญหาสุขภาพมีปัญหาความสัมพันธ์ ก็ส่งจิตออกนอกพุ่งแต่มุ่งแต่จะไปแก้ที่คนนั้นคนนี้มุ่งแต่ไปจัดการคนนั้นคนนี้ หรือคาดหวังให้เขา เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม แต่ไม่ได้มองเลยนะว่า ใจเรามีส่วนด้วยหรือเปล่า หรือไม่ได้คิดที่จะไป จัดการที่ใจของตัว ให้มันให้รู้จักปล่อยรู้จักวางหรือว่า คิดลบคิดละให้น้อยลงหรือว่ารู้เท่าทัน อารมณ์ที่เกิดขึ้นเวลา มีเสียงดังมากระทบเกิดความหงุดหงิดก็รู้ทันความหงุดหงิดที่เกิดขึ้น ไม่ปล่อยให้ความหงุดหงิดมันมาครองใจเวลามีความโกรธเกิดขึ้นก็ไม่ปล่อยให้ความโกรธมาครองใจ นะ อันนี้มันต้องอาศัยธรรมะ ในระดับของการฝึกจิต ซึ่งคนที่ มีความทุกข์จำนวนมากเนี่ยนะ มองข้าม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหันมาสนใจธรรมะ เพื่อที่จะมาจัดการที่ใจของตัว หันมา พิจารณาจนเห็นว่า จริงๆแล้วสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์เนี่ยอยู่ที่ใจของตัว มาปรับที่ใจ ความทุกข์ใจก็หาย ปัญหาภายนอกยังมีอยู่นะแต่ว่า มันไม่ทำความทุกข์ใจให้ อันนี้คือประโยชน์ของธรรมะเนี่ยที่จะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ย สามารถที่จะพาจิตออกจากความทุกข์ได้ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย คนเราจะนึกถึงธรรมะในยามทุกข์อย่างเดียวไม่พอนะ ที่ถูกเนี่ยควรจะนึกถึงธรรมะแม้กระทั่งในยามสุข แม้กระทั่งในยามประสบโชคด้วย เวลาชีวิตกำลังรุ่งประสบความสำเร็จ มีเงินมีทอง มี ลาภมียศมีสรรเสริญ ช่วงเวลาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ เราควรจะคำนึงถึงธรรมะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะ เกิดความหลงเพลิน ในสิ่งเหล่านั้น แล้วพอสิ่งเหล่านั้นมันแปรปรวน นะ มันเปลี่ยนแปลงไป ทรัพย์หายนะ ยศก็หาย ตอนนี้แหละนะ จิตก็จะดำดิ่งสู่ความทุกข์เลย หลายคน เป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จ โอยลาภยศสรรเสริญนี่มา มาแบบตั้งตัวไม่ติด ก็เกิดความเพลิดเพลิน นะในสิ่งที่ได้รับ แต่ถึงเวลาที่ ตัวเองเนี่ยนะ เริ่ม ไม่เป็นข่าว เวลาผ่านไปนานๆมีคนอื่นมาดังแทน คนก็ลืม ลาภยศสรรเสริญก็ค่อยๆจางหาย ถึงตอนนี้นะโหเศร้าเลย ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ประสบทุกข์อะไรนะเพียงแต่ว่า ไอ้โชคที่เคยมีลาภยศสรรเสริญที่เคยพรั่งพร้อมนี่มัน มันจางคายไป ตัวเองกลับมากลายเป็นราษฎรเต็มขั้นไม่ใช่เป็นคนเด่นคนดังเหมือนเมื่อก่อน ทำใจไม่ได้นะทุกข์ โหยหาวันวานวันหวานชื่น เรียกว่าอย่างนี้คือว่าจมไม่ลง บางทีก็ถึงกับซึมเศร้าหรือว่า หมองหม่นไปเลย พระพุทธเจ้าเนี่ยท่าน ท่านสอน พระรูปหนึ่งเนี่ยไว้ดีมากเลยนะ แล้วก็พระรูปนี้ตอนหลังก็มาเล่าให้พระองคุลิมานฟัง พระองคุลิมานเพิ่งบวชใหม่ๆก็มาถามพระนันทิยะว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรท่าน พระนันทิยะก็ ก็ นำมาถ่ายทอดหลายตอน ก็มีตอนหนึ่งเนี่ยพระนันทิยะก็บอกพระองคุลิมานว่า นะ เมื่อใดก็ตามที่ ได้รับคำชื่นชมสรรเสริญ หรือมีคนบูชา เราด้วยลาภสักการะ นะ ให้ถือว่าเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นผลของการทำความดี หรือมิฉะนั้นก็เป็นเพราะเขาสำคัญว่าเราดีว่าเราเก่ง แต่ท่านก็พูดต่อไปว่าเนี่ยผลแห่งความดี ย่อมเป็นพิษแก่ผู้ที่ไม่พิจารณาแล้วหลงไหล มัวเมาในสิ่งเหล่านั้น จนเกิดความประมาท อันนี้เป็นคำเตือนใจที่ดีนะอันนี้เราเป็นสัจธรรม ที่เตือนใจ ไม่ใช่เฉพาะพระเรานะแต่ว่ารวมถึงญาติโยม ผู้คนด้วยว่าเนี่ย เวลาได้รับคำชื่นชมสรรเสริญหรือไม่ได้รับสักการะอย่าคิดว่าเป็นเพราะเรา แต่ให้มองว่ามันเป็นผลแห่งการทำความดี คือถ้าไม่ทำดี มันก็ไม่ได้นะมันไม่ใช่เพราะว่าเขาชื่นชมว่าเราดีเราเก่งแต่เป็นเพราะเราทำความดี หรือเพราะฉะนั้นก็เพราะเขาสำคัญว่าเราดี คือเขาเห็นว่าเราดีนะแต่เราจะไม่ดีอย่างนั้นก็ได้แต่เขาก็ชื่นชมเรา บูชาด้วยลาภสักการะ อันนี้ก็คือว่าจะไปหลงตนนะว่าเนี่ย ที่ได้มาเพราะ เพราะเราหรือเพราะกู แล้วก็ที่สำคัญคือว่าให้พิจารณานะว่าเนี่ย ไอ้ของที่มันไม่เที่ยงนะ มันเป็นมันเป็นพิษ มันเป็นพิษทีเดียวนะสำหรับผู้ที่ไม่พิจารณา ไม่พิจารณาว่าของพวกนี้เป็นของชั่วคราว มันจะกลายเป็นพิษทันทีเพราะว่าจะทำให้เกิดความหลงไหลยึดติดแล้วก็ประมาท ถึงเวลาที่มันแปรเปลี่ยนสภาพไป สูญหายไปตามหลักอนิจจัง ก็จะทุกข์มาก ฉะนั้นในยามที่ชีวิตกำลังรุ่งขาขึ้นประสบความสำเร็จเนี่ย ก็ต้องนึกถึงธรรมะเหมือนกัน ธรรมะเป็นเครื่องเตือนใจโดยเฉพาะอนิจจัง สิ่งที่มีสิ่งที่เป็นสิ่งที่ได้มาพวกนี้ล้วนไม่เที่ยง ในขณะในยามรุ่งนะก็ยังต้องนึกถึงธรรมะและในยามปกติ ก็ยิ่งต้องนึกถึงธรรมะเข้าไปใหญ่เลย แม้ว่าจะไม่ประสบโชคไม่ได้ไปได้รับความชื่นชมสรรเสริญแต่ว่า มีความปกติคือยังไม่เจ็บไม่ป่วยมีกำลังวังชา อันนี้ก็ต้องนึกถึงธรรมะ เพราะว่า ไอ้ความปกติที่เกิดกับเรามีอยู่กับเราตอนนี้มันเป็นของชั่วคราว สักวันหนึ่งก็ต้องแปรเปลี่ยนไป พระเจ้าเนี่ยเคยสอนนะพระ ถึงเรื่องของ อนาคตภัย นะภัยที่จะเกิดขึ้นในอนาคต พระเจ้าไม่ได้สอนแต่เพียงว่าให้อยู่กับปัจจุบันนะ เท่านั้นนะแต่ว่ายังสอนให้เรา ไม่ประมาทกับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย พระเจ้าก็สอน พระสงฆ์ว่าเนี่ยในยามที่เธอ ยังหนุ่มนะ ยังมีกำลังวังชาเนี่ย ให้ระลึกนะว่า สักวันหนึ่งก็จะ แก่ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงถึงตอนนั้นเนี่ย ก็จะปฏิบัติธรรมได้ลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ขณะที่ยังหนุ่มยังมีกำลังวังชาให้เร่งทำความเพียรซะ ประการที่สองเนี่ย ในขณะนี้แม้เธอยังมีอาพาธน้อยคือไม่เจ็บไม่ป่วย แต่ก็ให้ตระหนักว่าวันหน้าเนี่ยก็จะเจ็บจะป่วย อาจจะถึงขั้นที่ไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรม หรือไม่มีธรรมะที่จะมาช่วย นะ เยียวยาจิตใจและกายของตัวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ขณะที่ยังไม่เจ็บไม่ป่วยให้เร่งทำความเพียรซะ ข้อที่สามเนี่ย ในยามนี้เนี่ยแม้ว่าจะยังมีอาหารบริบูรณ์ แต่ว่าวันหน้าอาจจะมีข้าวยากหมากแพงเกิดขึ้น อาหารนี้หายาก ถึงตอนนั้นจะปฏิบัติธรรมลำบาก ต้องเร่งทำความเพียรนะตั้งแต่ตอนนี้นะ ข้อที่สี่เนี่ย ในยามนี้บ้านเมืองยังปกติสุขนะผู้คนสามัคคีกันไม่มีเรื่องไม่มีศึกสงคราม แต่วันหน้าเนี่ยก็อาจจะมีโจรมีผู้ร้ายมีศึกสงคราม มีภัยธรรมชาติผู้คนก็จะวุ่นวาย เกิดการคลุกคลีกัน ถึงตอนนั้นก็จะปฏิบัติธรรมลำบาก เพราะนั้นให้เร่งทำความเพียรตั้งแต่ตอนนี้ ข้อที่ห้าเนี่ย ตอนนี้เนี่ยหมู่สงฆ์เนี่ยยังสามัคคีพร้อมเพรียงกัน แต่วันหน้าเนี่ยอาจจะแตกแยกกัน นะ ทะเลาะเบาะแว้งกันปฏิบัติธรรมก็จะลำบาก เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเร่งทำความเพียรซะคืออย่าประมาทกับ ความปกติสุขที่มีในเวลานี้ ทั้งห้าประการเนี่ยนะ บางอย่างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับเราก็ได้นะ เช่น อาจจะไม่เจอ ศึกสงครามเลย หรือว่าสงฆ์เนี่ยอาจจะไม่ได้แตกแยกกันเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราแน่นอนถ้าเรา ไม่รีบตายซะก่อนคือว่าเราต้องแก่ และเราต้องเจ็บต้องป่วย ไอ้ความปกติสุขที่มีกับเราตอนนี้เนี่ย ไม่ว่าหนุ่มสาว วัยกลางคน หรือว่าการมีสุขภาพดีเป็นของชั่วคราว ข้างหน้าคือความ ป่วย แล้วก็ ต่อไปก็จะป่วยประเภทว่า ทุพพลภาพเลย ซึ่งก็ตามไปด้วยทุกขเวทนา แต่ต่อมาเนี่ยแต่ที่เราสุขภาพดีต่อไปก็ต้องเจ็บต้องป่วย ต้องนอนติดเตียงด้วยโรคที่รักษาไม่หาย ถ้าถามตัวเองว่าเนี่ยถ้าถึงตอนนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่มีธรรมะเนี่ยรักษาใจเนี่ย หรือเยียวยารักษาจิตใจไม่ให้ทุกข์เนี่ยเราจะรับมือกับความแก่ชรา และความเจ็บป่วยได้อย่างไร และยิ่งนะ ตอนนี้เนี่ยสิ่งแวดล้อมของโลกนี่มันก็เลวร้ายไปทุกที เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ปัญหาข้าวยากหมากแพง มันจะไม่ใช่เป็นแค่ สิ่งที่คาดเดานะมันก็มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นได้สูงนะเพราะว่าโลกเนี่ย โลกร้อนตอนนี้กำลังจะกลายเป็นโลกระอุไปละ ต่อไปอาหารการกินก็จะลำบากแม้กระทั่ง ที่พักอาศัยก็อาจจะต้องเดือดร้อนเพราะน้ำทะเลท่วม นะต้องอพยพโยกย้าย กรุงเทพนี่อีกยี่สิบปีข้างหน้านี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่เนี่ยมีสิทธิ์ที่น้ำท่วม ไม่ใช่เพราะน้ำฝนนะแต่เพราะน้ำทะเล นี่ว่ากรุงเทพยังไม่นับที่อื่น อันนี้คือโอกาสที่จะเกิดขึ้นเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันข้างหน้า ในขณะที่เรามีสุขภาพดีที่เรายังมี กำลังวังชาเนี่ยที่เรายังมี ชีวิตที่สุขสบาย จึงต้องนึกถึงธรรมะเอาไว้ แล้วไม่ได้นึกถึงเดียวต้องปฏิบัติด้วยนะ โอกาสยังมีปัจจัยก็พร้อม ฝึกปฏิบัตินะ ให้มีสติให้มีสมาธิให้มีปัญญาให้มีความรู้สึกตัวไว้ เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยเราได้ในยามที่เจอทุกข์ ไม่ว่าทุกข์เพราะความแก่ทุกข์เพราะความเจ็บป่วย อย่าไปคิดว่ามีเงินแล้วมันจะช่วยเราได้อย่าไปคิดว่าเทคโนโลยีมันจะ รับช่วยให้เราบรรเทาความเจ็บความปวดได้ ถึงตอนนั้นเนี่ย บางทียาก็เอาไม่อยู่หมอก็เป็นที่พึ่งเป็นสรณะไม่ได้ เพราะมันเป็นเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราคือโรคร้าย ที่เทคโนโลยี การแพทย์ไม่สามารถรักษาได้ พูดง่ายคือตายสถานเดียว แล้วทุกวันนี้เนี่ยนะคนเรามีอายุยืนก็จริงนะแต่ว่า ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณ แปดถึงสิบ ปีสุดท้ายเนี่ย จะต้องอยู่ในภาวะที่เจ็บป่วย หรือโรคร้าย อันนี้เนี่ยเป็น เป็น เป็นเรียกว่าสถิตินะ ของคนในยุคปัจจุบันเลยทีเดียวโดยเฉพาะ ในประเทศที่มีเศรษฐกิจดีขึ้นเรื่อยๆอายุเยอะจริงนะเจ็ดสิบห้าปีแปดสิบปีแต่ว่าเกือบสิบปีสุดท้ายเนี่ย คือความเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งโรคหัวใจไตวาย เบาหวาน ในยามนี้เนี่ย ธรรมะเนี่ยมันจะ ช่วยเราได้ ให้อยู่กับความทุกข์ด้วยใจที่ไม่ทุกข์ โดยว่าถ้าเรามีสติ มีสติก็ทำให้ ไอ้ความทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นกับกาย แต่ว่ามันช่วยรักษาใจไม่ให้ทุกข์ไม่ให้ป่วยไปด้วย มันช่วยให้เราสามารถจะรับมือกับทุกขเวทนาความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นได้ และจะทำกันได้เนี่ยมันต้อง ต้องมาฝึกต้องมาสะสม ต้องมาสร้างกันตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่เดี๋ยวนี้คือตั้งแต่ตอนที่ยังมีสุขภาพดี ตอนที่ยังมีกำลังวังชาตอนที่ บ้านเมืองยังปกติสุขอยู่ จึงบอกว่าเนี่ยเวลา มันไม่ใช่แค่ในยามทุกข์นั้นที่เราควรจะนึกถึงธรรม ในยามสุข นะหรือแม้กระทั่งในยามที่ชีวิตเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นก็ต้องนึกถึงธรรม และจะนึกอย่างเดียวไม่พอต้องปฏิบัตินะ อย่าไปเพลิน นะกับความสำเร็จหรือความปกติสุข นะ จนกระทั่งลืมตระหนักถึงความจริงว่า ไอ้สิ่งที่มีอยู่เนี่ยมันเป็นของชั่วคราวเท่านั้นแหละ งั้นถ้าเรานึกถึงธรรมะไว้มันจะทำให้เราเกิดความขวนขวายเกิดความกระตือรือร้น และทำให้เราเร่งปฏิบัติธรรมทำความเพียร ซึ่ง มันจะให้ผลที่คุ้มค่ามาก วันนี้เรารักษาธรรมนะต่อไปธรรมะก็จะรักษาเรา อันนี้คือสัจธรรมความจริงอย่างหนึ่งนะที่ไม่ควรมองข้าม